สวัสดีครับผมเบต้านะครับคลิปนี้เนี่ยจะแตกต่างจากคลิปอื่นๆนิดหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับงงใช่ไหมครับว่าทำไมตั้งชื่อคลิปอย่างนี้อ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะนอกจอในจอนะครับเพื่อนๆเคยแพ้มาแน่นอนนะครับแล้วยิ่งนะครับถ้าเกมที่มีจัดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับคือถ้าได้ที่สุดท้ายนี่คือโคตรของโคตรขี้แพ้เลยนะครับ
โอ้โหเหี้ยเอ้ยสัตว์ติดกล่องควยเงียบแม่เดินไม่ได้
ไอ้สัตว์ลอยไปแล้วไอ้ควย ไปดูไอ้เหี้ยเวทเล่นแม่อยาก
เออ กูยิงอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เอ้ยแตกเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยเวทยิงไม่โดนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
fucking shoot fucking zero damage motherfucker.
อ่ะขอยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างตัวละครร็อคลีนะครับร็อคลีเนี่ยเป็นตัวละครที่ไร้ซึ่งพรสวรรค์เลยนะครับมีแค่พรแสวงอย่างเดียวตามสภาพเลยฝึกไปแค่ไหนนะครับก็ไปโดนเนจิกับกาละนวดกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยนะครับเพื่อนๆก็จะงงว่าแล้วตัวการ์ตูนมันเกี่ยวกับชีวิตจริงได้ยังไงนะครับนี่เลยนะครับที่เขาบอกกันว่าสิบนิ้วเท่ากันนะครับแต่ความยาวไม่เท่ากันคนที่นิ้วยาวกว่าผมเนี่ยเชื่อว่าสามารถจับลูกบาสได้สบายโดยไม่ต้องฝึกเลยนะครับถ้าผมไปฝึกเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานะ นะครับอันนี้เพื่อนๆก็พอเห็นภาพนะครับแล้วหลายๆอย่างเลยอย่างในนี้เนี่ย
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
เพื่อนๆก็จะเห็นภาพนะครับเพื่อนบางคนเนี่ยมันอ่านสองรอบนะครับเข้าใจสอบได้สบายตายตานอนหลับนะครับพวกกูนี่อ่านกันแทบจะไม่ได้หลับนะครับไปสอบตายหาตามสภาพซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโทษคนมีพรสวรรค์เลยนะครับรวมพลังไปโทษแม่งเลยนะครับจบคลิป ผมจะให้เพื่อนๆโทษคนมีพรสวรรค์อย่างเดียวเลยมันก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับกฎเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถฉีกได้โดยการใช้พรแสวงนะครับแต่ถึงเราจะฉีกกฎเกณฑ์ตรงนี้ไปยังไงนะครับความพยายามมากแค่ไหนนะครับสุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดีพอเพื่อนๆแพ้นะครับเพื่อนๆก็จะรู้สึกดาวใช่ไหมครับก็จะหาเหตุผลร้อยแปดนะครับทำไมกูยังไม่ดีพอนะครับทำไมกูฝึกนานขนาดนี้ทำไมกูทุ่มเทขนาดนี้แล้วยังตามสภาพเลยนะครับเหมือนหมาขี้เรื้อนนั่นเองทั้งนี้เนี่ยผมอยากจะเพื่อนๆนะครับสังเกตอยู่สามอย่างไม่ว่าเพื่อนๆจะแข่งในรูปแบบไหนนะครับถ้าเพื่อนๆแพ้เนี่ยจุดที่เรายืนอยู่นะครับพัฒนาไปข้างหน้าแน่นอนเลยอันนี้คือข้อแรกข้อสองเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยเปิดใน Facebook เจอนะครับเจอ Life Coach หรือเจอ Motivation ออกกำลังกายนะครับไปเปิด search ดู ดูคลิป The Rock นะครับ The Rock ปลุกสัตว์ร้ายในตัวคุณนะครับคุณอยู่ต้อง eat shit train harder ใส่เพลงตัดต่ออย่างสวยหรูห้านาทีเจ็ดนาทีมีไฟขึ้นมาออกกำลังกายได้สองวันมอดนะครับสละยานตามสภาพเพื่อนๆฟังจากคลิปผมเนี่ยก็อาจจะมีไฟในการออกกำลังกาย ห้าถึงเจ็ด นาทีเราฟังปุ๊บเราเชื่อเลยนะครับแต่อย่างเดียวที่อยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสนั่นก็คือเชื่อตัวเพื่อนๆเองนะครับสภาพคือเนี่ยบางคนอยู่กับตัวเองมานะครับน่าจะเกินยี่สิบปีนะครับซึ่งหน้าตากูเนี่ยอาจจะปาไปสามสิบบวกแล้วนะครับ เชื่อนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลามีแฟนเนี่ยรู้แม่งทุกอย่างเลยนะครับชอบไปกินร้านไหนไม่ชอบร้านไหนเอาใจยังไงเช็คอินยังไงดู story นู่นนี่โอ้โหคนนี้ชอบสีนู่นสีนี่นี่วันเกิดนี่นี่รู้แม่งทุกอย่างนะครับตัวเราเองแม่งอยู่มายี่สิบปีไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับเวลาตัวเรา down เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าแก้สถานการณ์ตรงนั้นยังไงนะครับข้อสองเนี่ยเลยอยากให้เพื่อนๆหันมาเชื่อตัวเองดูบ้างนะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆส่วนข้อสามเนี่ยจะเป็นปัจจัยเสริมนะครับบางคนก็สามารถนำมาใช้ได้บางคนก็อย่านำมาใช้เลยนะครับนั่นก็คือคนรอบตัวอย่างที่เห็นเลยตามสภาพนะครับร็อคลีเนี่ยมันคงถอดใจไปเล่นลูกแก้วนะครับถ้าวันนั้นอาจารย์ไก่ไม่เข้าไปพูดให้กำลังใจมันนะครับคำพูดของคนรอบข้างเนี่ยมีผลกับเรามากเลยนะครับบางทีอาจจะเปลี่ยนอนาคตเพื่อนๆไปเลยก็ได้
I do not know if I can take it. Sometimes it seems like the whole thing is pointless. Like I am a loser and I will always be a loser. I do not know what to do.
You're right. All the effort is pointless. If you don't believe in yourself.
ถ้าเพื่อนๆโดนตอกย้ำนะครับคนรอบข้างไม่ได้ให้กำลังใจนู่นนี่อะไรไปนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ตัดข้อนี้ออกได้เลยนะครับอย่าไปสนอะไรมากมายสรุปนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ไว้แน่นอนเลยนะครับว่าเวลาเพื่อนๆเกิดการแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับเพื่อนๆพัฒนาต่อไปข้างหน้าแน่นอนเลยนะครับถ้าเพื่อนๆแข่งในเชิงสร้างสรรค์นะถ้าเกิดมึงแข่งกันโง่อันนี้ก็
ดูนะครับ
มึงฟัง
ว่าอีเหนา
ไอ้สัตว์ใส่
อีเขาเป็นเองเอ้ยว่าอีเขา
ใส่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูพูดอะไรวะเนี่ยว่าอีเหนาอีเขาเป็นเองปะ
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
เออเออไม่รู้เฮียอะไรนั่นน่ะคนเข้าใจกัน
เหี้ยกูโง่อะตากล้องซะแล้ว ถ้ากูใส่ไม่ได้
มึงก็ปัญญาอ่อนแข่งกับกูนะ
ตามสภาพนะครับอาจจะอยู่ไม่ได้นานและอย่างที่สองเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆเชื่อตัวเองกันบ้างนะครับคลิปของผมเนี่ยอาจจะตัดต่อจบคลิปนะครับใช้เวลาดูประมาณห้านาทีนะครับดูเสร็จนะครับตอนจบคลิปเนี่ยผมอาจจะเป็นไลฟ์โค้ชขายประกันผู้สูงอายุโอเค
วันนี้คุณทำประกันชีวิตอาวุโสโอเคแล้วหรือยังครับ
ตามสภาพเลยก็อยากจะให้เพื่อนๆหันมาเชื่อตัวเองบ้างนะครับดีกว่าเราไปเชื่อใครนะครับได้ motivation สองสาม วันแล้วก็หมดไฟนะครับแต่ถ้าเราเชื่อในตัวเองเนี่ยแบบผมเลยนะครับทำมากี่ปีนะครับก็ยังไม่หมดไฟนะครับแล้วสภาพตอนนี้ดูมานั่งตัดต่อของช่องอะไรไม่รู้นะครับหน้าตาน่าจะเพื่อนๆน่าจะคุ้นกันดีนะครับมีผมไปโผล่นิดหน่อยนะครับตามสภาพเลยการแพ้เนี่ยเราแพ้ได้นะครับแต่ว่าเราแพ้ให้ถูกวิธีนะครับนั่นคือการแพ้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
It can't be. No, Lee. It's all right. It's all over now. Anyway, you're in no condition to... What have I done? Look at you. Not even conscious. And still determined to show the world what you can do.